เอาละครับพบกับกุมารดำเหมือนเดิมครับคลิปมวย recap นะฮะคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่แปลกครับมาสัปดาห์นี้นี่เรารวมคอลเลกชันมวยสนุกสนุกแล้วก็มวยแปลกๆมาให้ได้ดูกันนะครับเซียนมวยปะทะกับมวยสาวประเภท2นะครับจะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวไปชมเลยครับเอาละครับคู่นี้ครับ เห็นชื่อเห็นหน้าเห็นตาก็ คงจะต้องรู้จักกันแหละ แดงก็คือเพชรสกล น.เด็กเซียนครับขุนเข่าคุกกี้รัน เจอกับแองจี้เพชรรุ่งเรืองครับ แองจี้เพชรรุ่งเรืองนี่ก็เป็นสาวประเภท2ฮะ ซ้อมอยู่ที่เพชรรุ่งเรืองพัทยาครับ เป็นสาวประเภท2ที่มีหัวจิตหัวใจรักมวยไทยส่วนสกลนี่เป็นเซียนมวยครับ อยากจะขึ้นชกมวยในเวทีมาตรฐานสักครั้งครับ นี่เป็น ครั้งแรกครับในการเจอกันของทั้งคู่ ถ้าพูดถึงความเป็นมวยเนี่ยอยู่ที่แองจี้แน่ครับ ก็ชกมวย เดินสายมาหลายต่อหลายไฟต์แล้วครับ ส่วนไอ้เจ้าเพชรสกลเนี่ยต่อยมาประมาณ 2-3 ไฟต์ ไฟต์สร้างชื่อก็คือไฟต์ที่เจอกับเซียนอ้ำสิทธิ์เด็กเนิร์ดฮะ แต่ตอนนี้นี่สกลเริ่มอ่วมเข่าแล้วครับ โดนตีน่วมครับอย่าหันหลังนะหันหลังนี่เป็นเรื่องเลยอ่ะ มันจะเสียทรงครับถ้าหันหลังครับ แต่ตอนนี้สกลยืนบอกบุญไม่รับแล้วฮะ เอาถีบอาศัยช่วงยาวครับ <laughs> แต่ว่าช่วงนี้นี่เหนื่อยครับ เพราะว่าโดนกระหน่ำหนักเหลือเกินครับ โอ้โห2 ยก จุกครับจุก สี่คิงเกียรติพญาไทหนุ่มมังกะดีขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยงฮะ เขาเล่นได้เสียจริงๆนะเพื่อนๆ คู่นี้เนี่ย คือ2 ยกทำท่าไม่ดีแล้วสกลตกเป็นรอง ดูยก3ล็อกสู้นะครับ เพชรสกลขุนเข่าคุกกี้รัน เอาเด้งมาเสียบคืน ตีขวาเอากลัวซะที่ไหนอ่ะ ตีมาตีคืนไป เอาสิเอาสิแหลมด้วย เนี่ยทั้งเลียวแหลมทั้งยาวโอ้โหดูครับ โชว์โหนโชว์โหน ล็อกเหนียวดีนะทุกคนเนี่ย นะครับไอเหนียวนี่ไม่ใช่เหนียวนี่นะ ล็อกเหนียวครับ โอ้แต่ว่าแองจี้ครับ แก้ด้วยลูกขวาง ขวางและแทงฮะ เอาหันข้างหันข้างโดนแทงเข้าไปอีกสกล ดูฟันยางครับปาก โอ้ยโดนหนักโดนหนัก นี่ฮะขวางคอเคล็ดเลยครับ หายใจทางเหงือกนะสกลตอนเนี้ย ครับแองจี้ล็อก ล็อกแล้วตี โอ้สนุกอยู่คนเดียวตีเข้าไปครับ บันเทิงแล้วสกลบันเทิงแล้วตอนเนี้ย คอหายคอหายเอาสับศอกอุ้ย แตกเลยนะครับน่ะ โอ้สกลมีศอกครับ เตะขวาเข้าไปครับ สับศอกอีกทีครับสกล เริ่มจะยกระดับเกมตัวเองขึ้นมาได้ดี แองจี้ก็ หนีไม่ออกครับตอนนี้ครับ เจอขวางครับ โอ้ยจะมาล็อกง่ายๆไม่ใช่แล้วครับสกลมีลูกขวาง แต่อยู่ที่พละกำลังสกลน่ะ ยืนระยะได้ดีขนาดไหนแต่ว่าตอนนี้นี่มัน ดูจะหมดแรงแล้วอะสกลน่ะ โอ้โหถ้าหมดเมื่อไหร่นี่แองจี้ขย่มตายอะเนี่ย เอาลุยหน่อยลุยหน่อย โอ้แต่ว่าสร้างบาดแผลกับแองจี้แล้วครับ เลือดไหลออกมาเป็นทางเลยครับ เอาศอกอีกแล้ว โอ้โหบวกศอกเข้าอีกครับสกล ว่าใช้ศอกได้ดี แองจี้ขวาง ขวางแล้วตีเข่าครับ ตียัดเข้าไปอีกครับ แต่ดูสภาพสกลเนี่ย คือพละกำลังไม่ค่อยมีครับโดนหมัดครับ เอาถีบอีกเอ้ย เสียหลักเสียหลัก ครับเจอขวางครับสกลตีมา ตีมาสองดอกพยายามจะคาไว้เอาดอกที่สาม แต่แองจี้นี่กดคอไว้ครับ มาให้สกลนี่เห็นเดือนเห็นตะวัน เตะขวามานี่เจอหมัดสวน ต่อยหมัดก็อีกครับ โอ้แองจี้นี่ไม่ลดลาวาศอกเลยอ่ะ โอ้โหหมดยกนี้เนี่ยสกลทำได้ดีนะฮะ ทำให้สถานการณ์นี่กลับมาได้เล่นอีกครั้งหนึ่งครับ เกมมา ได้ลุ้นได้เสียวฮะ แองจี้เองนี่ก็มีตำหนิครับไปพลาดโดนศอกเจ้าสกลครับ เอาแล้วมาดูต่อยก4จบแบบไหนจบอย่างไร ล็อกครับ สกลยกที่แล้วล็อกได้ดียกนี้ล็อกต่อ กรรมการบุญพาปรากฏผลนะฮะผู้ห้าม เดินหาเลยครับสกล เจอแข้ง เอ้ยตวัดขวาเฉียวไปนิดเดียว พิษสงรอบตัวเหมือนกันครับสกล แต่ว่าแองจี้มีหมัดกระแทก ขวางอีกแล้วครับ มีกระทุ้งเสยมาครับสกลอุ้ยแองจี้ตีซ้าย ตีเข่าซ้ายครับโอ้กดคอลูกนี้ งานงอกงานงอก โอ้แองจี้นี่สู้จริงๆ สกลนี่หันข้างแล้วเอาเจอขวาอีกดอกหนึ่ง ตอนนี้คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วแล้วครับ หายใจแทบไม่ทันครับ ดูครับกระหน่ำซัมเมอร์เซลตีถึงปากครับตีถึงปากครับโอ้โห โอ้โห skill ปากแกนี่ น่าจะใช้การไม่ได้วันนั้นอ่ะเพราะโดนกระแทกเข้าไปครับ โอ้โหยืนจุกจุกไม่ไหวอ่ะ เรียบร้อยเลยครับกรรมการบุญพา บอกสกลเองพอเถอะ นี่ฮะเป็นแองจี้เพชรรุ่งเรืองครับชนะ TKO เพชรสกล น.เด็กเซียนไปได้ครับในยกที่4นี่ต่อยกันไปเมื่อกันยา60ครับ3 ปีที่แล้ว โอ้โหเรียบร้อยเลยเพชรสกล ขุนเข่าคุกกี้รันครับ โดนกระหน่ำซัมเมอร์เซลครับ โอ้เรียบร้อยดุเหลือเกินครับกระเทยโหดคู่นี้เนี่ยไม่จบนะยังมีอีกภาคหนึ่ง ภาคนี้สกลบอกว่าแก้มือ นะครับจะแก้มือหรือแก้ผ้าเดี๋ยวไว้ดู EP หน้านะก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปของเราด้วย วันนี้ลาไปก่อน EP หน้าเดี๋ยวมาดูภาค2แองจี้สกลสกลจะแก้มือได้หรือไม่เดี๋ยวดูกันนะฮะ EP หน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ